สวัสดีทุกท่านเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้มา
มาบุญวัดค่ะมาบุญวัด
ครับ ครับผม
บุญวัดบ้านโคกไม่ล้มบุญวัด พระครูลือ
ครับผม
ค่ะ ก็เลยมากินข้าวโรงทานค่ะแล้วค่อยไปตำกล้วย
ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะหมู่กองไอ้น้อง มากินข้าวน้ำกันค่ะอาหารนี่มาจากโรงทานกลาง
ปิดดิ
ของทางวัด
จะได้ลงเร็ว จะได้ปล่อยคลิป
เดี๋ยวมาอีกนิดนึง
โอเคได้เลยจ้ะ
<laughs> กับข้าวก็มีหลายอย่างค่ะอันนี้มีแกงไก่อันนี้ผัดแตงใส่หมู อันนี้ซุปแตงค่ะก็มีข้าวปุ้นด้วยจ้ามีแต่แนวแซ่บๆค่ะ ยำแตงแซ่บ
จะไปตำกล้วยไหม
ฮะ
จะไปตำกล้วยไหม
กินข้าวก่อนค่ะแล้วค่อยไปตำกล้วย
สวัสดีทุกท่านนะครับ
นี่มือตำนะคะ มือตำกล้วยค่ะ แม่บอกกับน้องจ๊อบเพิ่งมาถึงก็มากินข้าวก่อน จะได้มีแรงตำกล้วย ขอบคุณค่ะ
ครับ อร่อยไหม
อร่อยยำแตง แซ่บปะ
ไปเอาที่ไหนอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เป็นแกงหมูค่ะ แกงหมูใส่หมกอึ หรือว่าแกงหมูใส่ฟักทอง
อร่อยมากเลยจ้ะ
แต่กองบริการ ก็ ถือว่า โอเคพี่น้องมา ร่วมกันนะครับ เพราะวันนี้เป็นที่ว่า ฉลองพัดพยศของท่านพระครูด้วย
ครับ เดี๋ยวทางเวทีนะครับเทสเสียงเลยนะครับผมสิยุติทางกองบริการทยอยให้ทางเวทีมันได้ เทสเสียงสักก่อนนะครับครับผม
<laughs> ว่าสิลูกไปเอาอยู่กำลังส่องหาอยู่ว่าอยู่จุดใดเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ แม่ทองเหรอ
จ้า
ออกไปหาเพิ่นก็บ่เห็น
ข่าว
ว่าสิไปหาว่าสิไปถ่ายคอนเทนต์นำ
บ่มีแนวถ่ายเพราะว่าปลูกผัก
เราไปถ่ายเอาสวนเอาหยังไปถ่ายเอาวัวเอาควายหมดนั่นแหละ
คอยออกไปตาม ก็มี
อัน
ก็แม่นนั่นแหละ
อยากมาหาตั้งแต่เช้า อันแกะหมากบัว อยากกินหมากบัวแก่นะ หมากบัวต้มนะ หาเห็ดหาหอน คิดหาอยู่เลย เลยถามยายศรีว่านาเราอยู่ไส
ศรีใด
ยายศรีก็นามสกุลเดียวกันนั่นแหละ ศรีสารสี ยายศรี เดินทางเข้าไปนี่นะ แม่สวีนะ
โอ้
เออ
นั่นแหละค่ะของค่ะ
สวี ผัวหมอก่อสร้างนะ สวี ผัวหมอลำแขก แขกมันมา ชื่อว่าแขกมันมา หมอเลยรับเหมาก่อสร้าง ยายศรีนะ เราไปนอกไปหยัง มันเรามาแล้วเราเอาเงินมา เลยละถามหาเจ้าคุณยายทองบ่ ยายศรี เลยบอกเอาจากละวันมา ทางบ้านโนนสวรรค์ละวันนะ เลยไปลองหาเหมือนกันนะ
ได้ยินข่าวอยู่
เออ กะเบิ่งเนาะ กะเบิ่ง
ไปไสมาไสก็บ่ได้ มีแต่นาเลี้ยงงัวเลี้ยงวัว
กะเบิ่งอยู่ตั้งแต่ข่าวหาเห็ดหาหอน
สวัสดีทุกท่านนะครับ
แม่ขันเลยแม่ มาบอกแก่ มาบอกแก่ ใส่ว่าต้องเอามาขาย มาหลายไปว่า ยามฟักหัวหมอแหละ
ครับ
มันอายุเหมือนนั้นวะ มันถ่ายเอาคอนเทนต์อยู่วัดเนาะ เพิ่นไปเตรียมของ เพิ่นต้อง
สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะไปถ่ายคอนเทนต์ที่สวนคุณแม่เขา แต่วันนั้นไปแล้ว แต่คุณแม่เขาไม่ว่างครับ ก็เลยผมกับแม่บัวก็เลยกลับมา แนะนำไปก่อน เดี๋ยว FC จะถามว่าไปถ่ายสวนใครเหรอ ประมาณนั้นครับ
แม่ทองนี่แหละ ครับ แม่ทองสารสี
เนี่ยนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ